แฟนคลับด่าแรง ยุ้ยจีรนันท์คนเนรคุณกำลังเป็นประเด็นดราม่าในตอนนี้สำหรับนางเอกสาวยุ้ยจีรนันท์ มโนแจ่ม หลังจากหมดสัญญากับช่องเก่าที่แจ้งเกิด และเลือกที่จะไม่ต่อสัญญาในปีนี้ ผันตนเองไปเป็นนักแสดงอิสระ แต่ก็ยังคงตำแหน่งผู้จัดละครป้อนละครให้ช่องเดิมที่เคยอยู่ แต่จู่ๆก็ได้เกิดประเด็นจากชาวเน็ตรายหนึ่งที่ได้อ้างว่าตนนั้นเป็นแฟนละครของช่องนี้ เข้ามาคอมเมนต์ด่าแรงในโพสต์โปรโมทละครเรื่องใหม่ของสาวยุ้ย โดยได้ระบุว่า ไม่ดูค่ะ ฝากให้แม่ดูเถอะ ละครกากๆคนเนรคุณ ซึ่งสาวยุ้ยหลังจากได้เห็นคอมเมนต์ดังกล่าวแล้วก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ตอบกลับทันทีว่า อย่างน้อยมาดูรูปและกดคอมเมนต์ให้ก็ขอบคุณแล้วค่ะ งานนี้บอกเลยว่าทำเอาแฟนคลับของสาวยุ้ยหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ถล่มกลับโต้ตอบแทนสาวยุ้ยกันมากมายเลยทีเดียว